หมีบนดาวอังคาร ภาพนี้ดูคล้ายกับหน้าหมีเล็กน้อย จริงๆ แล้วมันคืออะไร มีเนินเขาที่มีโครงสร้างยุบตัวเป็นรูปตัววี จมูก หลุมอุกกาบาตสองหลุม ตา และรอยแตกลายวงกลม หัว รูปแบบการแตกหักแบบวงกลมอาจเกิดจากการตกตะกอนของตะกอนเหนือปล่องภูเขาไฟที่ถูกฝังไว้บางทีจมูกอาจเป็นปล่องภูเขาไฟหรือโคลนและตะกอนอาจเป็นลาวาหรือโคลนไหล บางทีก็แค่ยิ้มน่ารักดีนะครับ พื้นผิวดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด เป็นดาวเคราะห์ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ในฟ้าค่ำมีการศึกษาพื้นผิวดาวอังคารมานานหลายสิบปี โดยในปัจจุบันนี้ได้มีการส่งโดรนหรือยานอวกาศไปสำรวจผิวดาวอังคารอย่างละเอียดอ่อนขึ้นมาก พื้นผิวดาวอังคารเป็นผิวหินแข็งที่มีลักษณะเป็นเนื้อโครงเหล็กตามทั่วทั้งพื้นผิวส่วนใหญ่เป็นสีน้ำตาลแดง ด้วยความหนาแน่นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงทำให้ผิวดาวอังคารมีลักษณะที่แตกต่างจากดาวอื่นๆ ในระบบสุริยะ การศึกษาพื้นผิวดาวอังคารมีความสำคัญอย่าง